ถือว่าเป็นวิกฤตทางความคิดของมนุษย์ครับ เพราะว่า มันเป็นไม่ได้ไงในเมื่อเรามีอาหารมากมายแต่เรากลายเป็นคนอดอยาก
อ่า
เป็นเกษตรกรเป็นคนผลิตอาหารแต่ไม่มีอาหารเลี้ยงครอบครัว เรามีทรัพยากรล้นประเทศแต่เรากลับเป็นคนที่ยากจนที่สุด
ครับ ครับ
อันนี้คือวิกฤตทางความคิดที่น่าสงสารมาก
มันต้องมีอะไรผิดพลาด
เราสอนกันมา ตั้งแต่เกิดเลย
ครับ
เพื่อ ให้เราเนี่ยเป็นผู้พึ่งพา
อ่า
แต่เราไม่เคยคิดที่จะเป็นผู้ที่บริหารจัดการตัวเอง
ครับ
ซึ่งระบบที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบที่ ทำลายศักยภาพของคน
ครับ
เพื่อให้คนเนี่ยหมดความสามารถที่จะพึ่งตนเอง
อืม
เขาคือทำลายโดยใช้ระบบการศึกษาระบบการเมืองระบบเศรษฐกิจต่างๆทำไงก็ได้เพื่อให้คนเนี่ยหมดความสามารถที่จะพึ่งตนเองได้
รุ่นปู่มีความสามารถเสกแผ่นดินจนกลายเป็นผลผลิต
ใช่ ใช่
พอมารุ่นลูกรุ่นหลานหมดปัญญาปลูก
ใช่ก็แต่ก่อนเนี่ย ดินเราโยนเม็ด ผลไม้ทิ้งไปมันก็งอกขึ้นมา
อ่า
แต่ทุกวันนี้เขาก็ทำให้ดินตาย แล้วก็ทำให้เราไม่มีอาหารกิน
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าชีวิตคนนี่ไม่มั่นคงนะ
อืม
ถ้าต้องการความมั่นคงต้องไปหาเงิน
ซื้อสิ
ใช่ต้องไปหาเงินวิธีหาเงินทำไงต้องไปทำงานรับจ้าง
ครับ
ไปเรียนหนังสือเพื่อที่จะไปเป็นลูกจ้างที่ดีก็ต้องไปเรียนหนังสือแต่ในเวลาเรียนหนังสือมันก็ได้แต่หนังสือแหละไม่ได้อย่างอื่นเพราะเราไปเรียนหนังสือใช่ไหมแต่นั้นมันก็เลยทำให้คนเนี่ยขาดความสามารถที่จะพึ่งตนเองได้
ครับ
ขาดศักยภาพที่จะช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาตัวเอง ดังนั้นแล้วเขาก็บอกว่าชีวิตเราไม่มั่นคงถ้าอยากให้มั่นคงต้องไปพึ่งเงิน
อ่า
ซึ่งเป็นการหลอกลวงที่แบบหน้าด้านมาก
ครับ
เพราะว่าเงินไม่มีความมั่นคงเลยแต่เขามาบอกว่าเงินคือความมั่นคงใช่ไหม
ครับ
เงินเนี่ยค่าเงินขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา
อ่า
เราไม่รู้ว่าเงินเมื่อไหร่จะเฟ้อมันเฟ้อได้บ่อยมาก
อ่า และปีนี้เงินก็หมดเกลี้ยงกันมันดูดไปไหนไม่รู้
ใช่ ใช่ อันนี้
ไปไม่ถูกกัน
มันเป็นภาพที่การฝึกหรือล้างสมองคนให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัว
ครับ
เห็นว่าเงินคือความมั่นคงในขณะที่แต่ก่อนเราไม่เคยคิดว่าเงินคือความมั่นคง
ครับ
ทรัพยากรคือความมั่นคง
ครับ
ฉะนั้นแต่ก่อนเราใช้ทรัพยากรเพื่อเลี้ยงชีพแล้วก็ใช้ทรัพยากรด้วยความระมัดระวัง
ครับ
แต่ทุกวันนี้เรากลับทำลายทรัพยากรทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนรูปเป็นเงิน
ครับ
แต่ว่าเงินมันไม่เหมือนทรัพยากรนะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยเรากินเป็นอาหารก็ได้เอามาสร้างบ้านก็ได้เป็นยารักษาโรคก็ได้ให้อากาศเราหายใจให้ร่มเงาที่เย็นเป็นเขื่อนแทนเราใช่ไหมแต่พอเราเปลี่ยนทรัพยากรให้เป็นเงินปุ๊บแล้วเอาเงินไปสร้างเขื่อน
อ่า อ่า ครับ อืม
ก็สร้างไม่ได้อีก
ครับ
เอาเงินไปซื้ออาหารแล้วก็ได้แต่อาหารแย่ๆกินได้แต่ขยะมากินใช่ไหม
ครับ
เอาเงินไปซื้ออากาศก็ได้แต่แอร์ราคาแพงๆ
อ่า
ฉะนั้น
โรคภัยถามหา
ถามหาทุกอย่างเนี่ย
ลูกหลานเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสเป็นสารพัด
สารพัดอย่างอันนี้คือการเห็นผิดคิดผิดอย่างเดียวทำให้ทุกอย่างผิดไปหมดในปัจจุบัน
อืม ครับ
ผมว่า คนตื่นตัวเพิ่มขึ้นเป็นหลายๆเท่าทุกปีทุกปีครับ
อืม
เพราะว่า สถานการณ์บังคับ ก็คืออย่างชาวไร่ชาวนาเนี่ย ถ้าทำนาเคมีทั่วๆไปเนี่ย แค่เริ่มคิดก็ขาดทุนแล้วก็เห็นว่ามันขาดทุนแล้ว
ครับ
เราจะทำไปทำไมอ่ะ
เออ
ฉะนั้นคนก็เริ่มคิดเห็นตรงนี้มากขึ้นคนในเมืองก็เริ่มรู้สึกตัวว่าเราก็ทำมากเหมือนกันทำงานหนักเหมือนกันเหนื่อยหนักเหมือนกัน
เหนื่อยหนัก ครับ
แต่เราก็ไม่เคยได้อะไร
โรคภัยตามมา
ใช่ ทุกคนทำงานหนักทั้งประเทศ
ครับ
แต่ว่าทุกคนเป็นทุกข์ทั้งหมด ทำงานหนักแต่ไม่มีอยู่ไม่มีกิน
เออ
แล้วทำไปทำไม
อืม
ทำงานหนักแล้วชีวิตย่ำแย่ลง
ครับ
แล้วทำไมเรายังทำอยู่ ผมคิดว่าคนก็เริ่มถามมากขึ้น
ครับ
พอคำถามมากขึ้นปุ๊บเนี่ย ทางออกที่เห็นตอนนี้มันก็คือต้องกลับ มาหาเศรษฐกิจพอเพียงหรือการพึ่งตนเอง
ครับ
มันต้องกลับมาเท่านี้ทางนี้เท่านั้นเพราะว่าทางอื่นมันไม่รู้จะ
อืม
ไปยังไงอีกแล้วมันตันหมด
คุณเดินไปสิเดินไปแบบยุโรปก็น่าไม่มีอะไรกิน
ใช่ ใช่
พังแล้วยุโรปก็พัง
เดินไปแบบอเมริกาก็ลำบากแล้ว
ใช่
ครับ
มันพังหมดแล้วฉะนั้น
อืมอืม
ภาพที่มองเห็นได้ในปัจจุบันนี้คือการกลับมาหาตัวเอง
หาตัวเอง
หารากเหง้าของตัวเองหาตัวเองแล้วก็มารู้มามองเห็นว่าเราไม่ใช่กระจอกกระจอกนะ
ครับ
เรามีอะไรเยอะแยะมากบนแผ่นดินผืนดินแผ่นเนี้ย
ครับ
เรามีดินที่ดีมีน้ำที่ดี
หิมะเราไม่มี
หิมะเราไม่มีทะเลทรายเรายังไม่มี
หนาวหนาวครึ่งปีเราไม่มีทะเลทรายเราไม่มี
ใช่ ใช่ แล้วที่สำคัญคือเรามีพืชพันธุ์ที่หลากหลายเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับ
เนี่ยถ้า เราไม่กลับมาคิดตรงเนี้ยตอนเนี้ย free trade ทั้งหลาย
อืม
ก็พยายามที่จะผลักดันบีบเพื่อที่จะให้เราเปิดให้เขามายึดครองทรัพยากรของเราได้อย่างถูกต้อง
มันจะไปจ้องเอาตรงนี้ ครับ
พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์พันธุ์จุลินทรีย์ที่เรามีมากที่สุดในโลกเนี่ย
อืม
เขาก็จะบีบให้เรายอมทำสัญญา เขียนกฎหมายใหม่ขึ้นมาให้เขาสามารถที่จะยึดครองได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
ครับ เอาประเทศไทยไปเข้าบ่อนเขาอะ
ซึ่งตอนเนี้ย ใช่
และกำหนดกติกาเล่นบ่อนเขาอะ
ไปเล่นการพนันใช่ ใช่
ไม่เอาเกมนี้
อันนี้คือภาพที่มองเห็นว่าคนไม่ใช่โง่นะ
อ่า
คนหลายๆคนก็เริ่มมองเห็นก็เลยเริ่มกลับกันมามากขึ้นมากขึ้นแต่ว่าคนที่
ครับ
ยังไม่ได้คิดก็คือคนส่วนมากกำลังถูกล้างสมองอยู่เขายังไม่มีเวลาคิดใช่ไหม
อืม คิดไม่ออก
คิดไม่ออกเพราะว่าเขาเอาหนี้เข้ามาอัดใส่สมองใช่ไหม
ครับ
เอาหนี้มาใส่ถ้าไม่ใส่หนี้ก็ให้ไปเรียนหนังสือเยอะๆเรียนเยอะๆเรียนเยอะเรียนเยอะแต่เรียนสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เขาก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาคิดเรื่องที่เป็นประโยชน์
ครับ
เพราะว่าถูกบังคับให้เรียนวิชาที่จะไม่ได้ใช้
อ่า
แต่สิ่งที่จะได้ใช้เราไม่ได้เรียนเนี่ยมันก็เลยทำให้คนจำนวนมากเนี่ยถูกล้างสมองให้หลงไหลไปกับความรู้เรื่องโลกเรื่องดวงจันทร์
อ่า
เรื่อง ประธานาธิบดีประเทศนั้นประเทศนี้แต่เราไม่เคยมาเรียนรู้ว่า เรามีอะไรอ่ะ
ครับ
สิ่งที่เรามีมันดีที่สุดยังไงอ่ะเราไม่เคยเรียนรู้สิ่งเหล่านี้
ให้เรียนรู้โลกอีกแบบหนึ่งแต่คุณต้องกินนะ
ใช่ ใช่
คุณจะกินถุงพลาสติกหรือกินข้าว
<laughs> จริงๆแล้วเมล็ดพันธุ์มันไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งของแผ่นดินนะ
อืม
แต่เมล็ดพันธุ์มันคืออาวุธด้วย
ครับ
ซึ่งผมว่า กระทรวงกลาโหมเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดนิดหนึ่ง
ใช่เกี่ยวกับความมั่นคง
คือแทนที่จะเอาเงินไปลงทุนซื้อ
ปืน
ปืนซื้อเครื่องบินซื้อเรือขนาดใหญ่เนี่ย เอาเงินเหล่านั้นอ่ะมาเก็บรักษาพันธุ์พื้นบ้าน
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เมล็ดพันธุ์
นี่ให้ทหารเก็บเลย
เริ่มมีค่ายิ่งกว่าอาวุธไง
อืม
ถ้าเรายังคิดว่าอาวุธ สำคัญอยู่เนี่ยเรารบแพ้นะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่คนใช้มากขึ้นทุกวันนี้คือใช้อาหารเป็นอาวุธ
ครับ
ใครมีอาหารอยู่ในมือ คนนั้นมีอำนาจใช่ไหมฉะนั้นมันยิ่งกว่าอาวุธนะ
อืม
ฉะนั้นการ ที่เราไม่สนใจเมล็ดพันธุ์เนี่ยคือการที่เราปล่อยให้ความมั่นคงของเราเนี่ยค่อยๆเสื่อมสลายไปถูก
ถูกยึด ถูกยึดกลุ่ม
ยึดครองไปใช่
อืม
ฉะนั้นเมล็ดพันธุ์มันคืออาหารอาหารคือชีวิต
ครับ
มันเป็นทุกอย่างในชีวิตของคนเรา
ไม่ปลูกไม่ส่งเสริมมันหายนะ
ใช่
มันถูกลุกจากไอ้กระป๋องนะ
ใช่ก็คือตอนเนี้ย
เปิดกระป๋องปลูก
มันมีบริษัท จำนวนหนึ่งที่เริ่มเห็นว่าการยึดครองโลกเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ
อ่า
แค่ยึดครองเมล็ดพันธุ์ได้เขายึดครองโลกได้ทั้งโลก
ครับ
คนเริ่มคิดอย่างนี้มากขึ้นแต่เรายังไม่ได้คิดเรื่องนี้
ปลูกแตงกวากระจายตังค์ให้มันปลูกมะเขือกระจายตังค์ให้เขา
ใช่ใช่ น่ะมันเป็นภาพที่ลึกซึ้งมากนี่คือระบบทาสที่ลึกมาก
อืม
ทุกคนถูกเปลี่ยนให้เป็นทาสโดยไม่รู้สึกตัว
ครับ
ข้าวทุกคำอาหารทุกอย่างที่ป้อนเข้าปากจะต้องส่งสวยให้กับเจ้าของเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนะ
เอาต้องซื้อ
ต้องซื้อ
เขาอ้างว่านี่สมองเขานะเขาวิจัยนะแต่ความจริงคือเอาไปจากเรา
ใช่ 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 นั่นแหละแต่ตอนเนี้ย มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากว่าคนไทยเป็นประเทศที่มีเป็นคนที่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงที่สุดในโลก
ครับ
แต่ตอนนี้เรากลับแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่า
แม้แต่พวกเราเองยังกินผักไม่ถึง10ชนิดทั้งปี
อืม อืมอืม
มันเกิดอะไรขึ้น
ครับกะหล่ำ
อันเนี้ยคือการที่เราปล่อยปละละเลยจนเราลืมถึงความมั่นคง
ครับ
เรามีมากเกินไปจนเรามองไม่เห็นความสำคัญของมัน
ครับ
จนตอนเนี้ยศัตรูเข้ามา ทำลายแล้วก็ยึดครองตอนนี้เราเริ่มอดอยากหิวโหยมากขึ้น
ครับ
เรายังไม่รู้สึกตัวเลยตอนนี้เราก็ยังไม่คิดที่จะเก็บ
อืม ครับ
ฉะนั้น เมล็ดพันธุ์จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ถือว่าสำคัญที่สุดแต่ว่าเมล็ดพันธุ์อยู่ในภาวะวิกฤตอย่างหนักที่สุดในปัจจุบัน
ครับ อืม
เพราะว่าพันธุ์แท้ถูกทำให้หายไป
หายไปแล้ว
เหลือแต่พันธุ์ผสมพันธุ์ที่พัฒนามาเพื่อให้บริษัทแก่ไม่กี่บริษัทเนี่ย
เลี้ยง
ยึดครองไว้
เอาไปเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็นอาหารสัตว์
ใช่
อืม
อันเนี้ยมันก็เลยแค่เขายึดครองเมล็ดพันธุ์เขาเปลี่ยนชีวิตคนทั้งโลกนะ
ครับ
ทำไมคนต้องกินหมูกับไก่มากขึ้นทุกวันนี้
อ่าอ่า
เพราะว่าเขายึดครองเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดได้
ครับ
ฉะนั้นทุกคนจะต้องปลูกข้าวโพด
อืม
ตัดถางป่าทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อปลูกข้าวโพดแล้วมาเลี้ยงหมูกับไก่เพื่อส่งเสริมให้คนกินไก่กับหมูราคาถูก
อ่า เนี่ยประเทศผมเป็นอย่างนั้นแล้วทุกวันเนี้ย
ใช่ แต่มีใครคิดถึงไหมว่าเรากินไก่ราคาถูกกินหมูราคาถูกมีคนคิดถึงคนที่อยู่บนดอยไหมคนจังหวัดน่านคนที่จังหวัดเพชรบูรณ์คนที่จังหวัดตากเขาต้องไปถางป่าทั้งเขานี่ลงบางคนก็ถูกจับ
อ่า ครับ
บางคนก็ทำไร่ปลูก เสร็จขึ้นมาปุ๊บขายไม่ได้ราคา
ครับ
คนเหล่านี้คือคนที่แบกรับราคา ค่าไก่ค่าหมู
อ่า
ทำให้มันราคาถูกได้ทุกวันนี้ก็เพราะคนเหล่านั้นน่ะเดือดร้อนเสียสละให้
เสียสละให้ ครับ
แล้วก็พวกเราทุกคนยอมเสียสละป่าที่เลี้ยงดูเราทั้งหมดเนี่ย
อืม
เพื่อเอามาแปรรูปเป็นไก่ราคาถูกที่เต็มไปด้วยฮอร์โมนและสารเคมีให้เรากิน
เราได้เจอแล้ว
อันเนี้ย ใช่อันนี้คือสิ่งที่เราไม่คิดไง
ครับ
ผมว่า วิธีคิดของเราในทุกวันเนี่ยเราถูกฝึกให้คิดแคบๆถูกคิดให้เชื่อฟังและทำตามไม่เคยตั้งคำถาม
ครับ ครับ
ไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมไก่มันแค่น่องละ30กว่าบาท40บาท มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
อืม <chuckles>
ในเมื่อคนเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงแทบตายยิ่งเลี้ยงยิ่งจนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครถามกัน
พี่
คือตอนนี้สถานการณ์มันบีบบังคับให้คนต้องมองด้านนี้มากขึ้น
อืม
ก็ทำให้ คนจำนวนมากเนี่ยเริ่มต้องกลับมา แต่ ซึ่งทุกวันเนี่ย สิ่งที่ยั่งยืนที่สุดคือการมีอาหารไว้ในมือ
ครับ
มีทรัพยากรไว้ในมือ ซึ่ง เป็นสิ่งที่คนทุกคนจะต้องเริ่มกลับมาคิดเรื่องนี้มากขึ้น ถ้าไม่คิดเรื่องนี้จบครับ จบแน่นอนเพราะว่า
อืม
โลกกำลังมีประชากรมากขึ้นการแย่งชิงทรัพยากรกำลังมากขึ้นแต่การจัดการทรัพยากรที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยกลับแพร่ขยายอย่างรวดเร็ว
ครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะเกิดให้เกิดการเร่ง การแย่งชิงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นในสภาวะอย่างเงี้ยการกลับมาสู่เกษตรเศรษฐกิจแบบพอเพียงหรือการพึ่งพาตัวเองเนี่ย เป็นวิธีเดียวที่เราจะ สามารถปล่อยให้ทรัพยากรงอกงามและเติบโตทันกับความต้องการของผู้คนได้
ครับ
ฉะนั้นมันคือทางเดียวที่เรามองเห็นได้ในปัจจุบัน
อืมอืม
นอกนั้นผมมองเห็นว่ามันมืดมาก
ครับ
อย่างในขณะเนี้ย คนทั่วๆไปก็ยังไม่เปลี่ยนความคิดเรื่องนี้นะ
อืม
ภาครัฐภาคนักธุรกิจภาคทั่วๆไปก็ยังมองเห็นว่าเราจะต้อง
เขาก็มืดเหมือนกันนะเขาก็มืดเหมือนกันไปไม่ถูกเหมือนกันโรคภัยถามหาอดอยากไหมอดอยากกินอาหารแช่ช่องฟรีซ
พัฒนา ใช่ ใช่
อ่าเขาก็มืดเหมือนกัน
ใช่ แต่เขาก็คิดอะไรมากไม่ได้เขาก็มองเห็นแต่ภาพเดิมๆก็คือต้องพัฒนาอุตสาหกรรมต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
อ่า อ่า
ต้องลงทุนมากๆแต่ความจริงแล้วมันก็ไปได้ไม่ถึงไหนมันจบแล้ว
ครับ มันจบแล้ว
ใช่แต่สิ่งที่เราทำได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้เงินก็คือการกลับมาสู่การพึ่งตนเอง
ครับ
ให้ชาวบ้านเนี่ยกลับมาสู่พื้นดินของตัวเองมาพัฒนาดินให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งทุกคนทำได้
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มาสร้างพันธุกรรมขึ้นมาแทนที่เราจะไปวิ่งแข่งกับเขาเพื่อจะทำ GMO แข่งประเทศนั้นประเทศนี้เคยถามไหมว่าบนโลกใบนี้มีใครปฏิเสธอาหารอินทรีย์บ้าง
อืม อ่าไม่มี
ไม่มีแต่ถามว่ามีใครปฏิเสธ GMO ด้วย
<chuckles> แพงด้วยนะ ปฏิเสธทั้งโลกอะตอนเนี้ย
ปฏิเสธกันเกือบทั้งโลกแต่เรากระเสือกกระสนที่จะไปปลูก GMO เหมือนเขา
เออเออ
ประเทศไหนบ้างที่ต้องการอุตสาหกรรมเต็มบ้านแล้วก็ไม่มีป่าเลย
ครับ
ไม่มีแต่เราทำไมลังกระเสือกกระสนที่จะเป็นอุตสาหกรรมหนักๆแต่ในขณะที่ ป่าเนี่ย
แล้วชาวบ้านไม่ได้เลือกนะ
มันคุณค่าใช่
ชาวบ้านไม่ได้เป็นผู้เลือกอุตสาหกรรมนะมันเลือกให้เสร็จสรรพเลยในกระทรวงกรมกองเนี่ย
ใช่ ใช่อุตสาหกรรมเข้ามา ป่าหายไปดินเสื่อมสลายน้ำปนเปื้อนครอบครัวของชาวบ้านแตกสลายมีเงินมีรถจริงแต่ครอบครัวพังทลายแล้วไม่มีอาหารที่ดีกิน
ครับ
แล้วเหลืออะไรอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็อุตสาหกรรมก็ทิ้งไว้แต่กากขยะเงินผลประโยชน์ทั้งหลายก็ไหลออกไปไหลออกไป
ครับ
แล้วได้แค่เศษเงินนิดๆหน่อยๆมาให้นักการเมืองแย่งกันคนละกอบคนละกำแค่นั้นเลยคือสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
ฉะนั้นมองภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะกลับไปคิดถึงการที่จะเป็นผู้นำของโลกผู้นำในการผลิตอาหารอินทรีย์ผู้นำในการรักษาพันธุ์พื้นบ้านเป็นผู้นำในการมีภูมิปัญญาที่จะพัฒนาตัวเองโดยใช้เงินให้น้อยที่สุด
ครับครับ
แล้วก็อยู่กันอย่างยั่งยืนมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสังคมที่ดีใครๆก็อยากมาดูครับ
ครับ